วันนี้เรามีภารกิจไปรำถวายกลางแดดร้อนๆของประเทศไทย ซึ่งมายไปรำคนเดียวก็ได้ทำไมต้องเอากูไปด้วย ร้อนชิบหาย แต่ว่าคลิปนี้เรามีไอเทมสุดพิเศษที่จะช่วยป้องกันแดดในขณะที่รำให้หน้าไม่เยิ้ม ไม่มัน ไม่ย้อย แถมยังกันน้ำได้ดีอีกด้วย และไอเทมพิเศษนั้นคืออะไร คลิปนี้เราจะมาแชร์ไอเทมสุดพิเศษ เบื้องหลังที่ผมและมายไม่เคยบอกให้ใครได้รู้นะจ๊ะจะบอกให้ติดตามชมกันเลย เอาเลยครับสวัสดีทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Seenahm นะครับผมวันนี้เราพบเจอกันอีกแล้วแล้ววันนี้เรามีภารกิจไปข้างนอกทุกคน
วันนี้นะคะมายมีรำถวายจ้า
เรามีรำถวายแต่ว่าผมติดอยู่ข้อหนึ่งทำพิธีอะไรผมไม่ไม่ได้ติดนะเออไม่ได้เป็นคนแบบอะไรขนาดนั้น แต่แดดร้อน
จริงค่ะ
คือประเด็นคือไปคนเดียวไม่เป็นไรไงแต่คือเอากูไปด้วยอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าจะไปต้องไปทำอะไรคือแดดร้อนมากคือแดดโคตรร้อนเลยผมไม่อยากจะลุยแดดทุกคนมีมีตัวช่วยอะไรให้แบบว่ากันแดดอะไรเงี้ยไหมแบบตัวช่วยดีๆแล้วก็ใช้ง่ายๆอย่างเงี้ยแบบทาทีเดียวจบแล้วรำอย่างงี้แล้วแดดร้อนๆอย่างงี้ไหวเหรอ
ไหวจ้า เพราะเรามีตัวช่วยจ้ะ นี่เลย clearnose ยู วี Sun Serum ตัวนี้นะคะมายชอบมากๆ เพราะว่าเขากันน้ำใช้แล้วไม่เหนอะหนะ ไม่อุดตันรูขุมขนนะ แล้วก็ไม่วอกไม่มันไม่เป็นคราบเมคอัพไม่เยิ้มกันน้ำด้วยจ้ะ
แล้วมันทาแบบทีเดียวจบได้เลยไหม
ได้เลย ตัวนี้นะคะที่มายชอบมากๆเนี่ยก็เพราะว่าเขาสามารถทาทับหลังแต่งหน้าได้เลย
My God
อ่า
เอ้ยอย่างนี้แบบว่าถ้าเขาแต่งหน้าหล่อๆไปแบบไปทำงานแล้วแบบมีคนมาจีบจะได้แบบทีเดียวจบเลยฮะ
อันนี้ไม่น่าใช่นะ ก็คือตัวครีมของเขาเซรั่มของเขาพิเศษก็คือทาแล้วเนี่ยมันหน้าของเราจะไม่มันไม่วอกแล้วก็เมคอัพที่แต่งอยู่อะก็จะไม่เยิ้มด้วยนะ แล้วเขามี เอส พี เอฟ นะคะ ห้าสิบบวก พี เอ บวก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 
ถ้ากับวันนี้เดี๋ยวเราไปทำภารกิจของมายนะครับผมแล้วเดี๋ยวให้มายทาตัวนี้และแน่นอนผมก็ต้องทาด้วยเพราะว่าแดดร้อนคือแบบร้อนขนาดนี้หน้ากูคงไหม้อยู่ดีคือไม่อยากดำแล้วเดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวหมดหล่อปกติก็แบบว่าก็ไม่ได้หล่ออยู่แล้วไปโอเคทุกคนนะเราออกมาให้ดูแดดว่าแดดมันโคตรจะแรงเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะทาครีมแล้วก็ออกไปลุยทำภารกิจของเราต่อกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามของเรานะผมกลับมาสู่แนว
อืม
vlog แนวไลฟ์สไตล์ของเราที่คนชื่นชอบนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปกัน
นี่เนื้อครีมของเขานะคะ นี่เนื้อครีมของเขาเป็นแบบนี้วิเนียนนุ่มมากๆเลยอะค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะ คือแบบว่าไม่ได้กลิ่นเหม็น แล้วก็เขาเนี่ยไม่ได้ผสมแอลกอฮอล์โนน้ำหอมนะจ๊ะ นี่นะคะเราก็ทาไปเลยแต้มไปเลยบนหน้า T-zone ของเรา ตัวนี้นะคะมายชอบมากๆเลย เพราะว่าเขาเนี่ยมีสารสกัดมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นว่านหางจระเข้นะคะ แล้วก็ผสานเซรั่มห้าชนิดด้วยกันนะและตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายนะ ผิวเป็นสิวเนี่ยใช้ได้นะ ให้ดูใกล้ๆ คือทาแล้วอะเมคอัพของมายก็คือแบบว่าไม่หลุดไม่วอกด้วยนะ ไม่มันไม่เยิ้มนะ ปกป้องบางเบามากเลยอะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจรำกันนะคะรำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูกันอีกทีนะคะว่าหน้าเนี่ยยังเป๊ะอยู่ไหม จะมันไหม จะเยิ้มไหม เดี๋ยวรอดูกันจ้า
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่วัดโบสถ์แล้วนะครับผมเป็นวัดแถวปทุมธานีเนาะก็คือวัดแถววัดมะขามก็ถ้าใครรู้จักก็จะรู้จักกันดีนะครับคือเราโชคดีที่เรามาตอนไม่ค่อยมีคนนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็มาขออนุญาตถอดหน้ากากเนาะเพราะว่าไม่มีใครจริงเห็นไหมว่าไม่มีใครจริงส่วนสถานที่แล้วเราก็คือขอสถานที่พระแล้วก็เจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับโอเคเดี๋ยวระหว่างนี้รอเรามาไหว้ก่อนนะครับ
ค่ะตรงตรงนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะมาอยู่ตรงข้างหน้าท้าวเวสสุวรรณโนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไหว้สักการะท่านก่อนนะคะ
เฮ้ยอะไรนะรู้จักรู้จักพี่เหรอรู้รู้จักไหม ไม่รู้จักกูแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่คุ้นมากเลย
คุ้นเหรอรู้จักที่ไหนมาแบบว่าเคยเจอที่ไหนไหมเคยเจอที่ไหนไหม
เคยคุ้นนะเหมือนเคยดู
เคยคุ้นมันมันคืออะไรว่าเคยคุ้นอันนี้ผมขออนุญาตน้องถ่ายแล้วนะครับผมทุกคนแล้วก็น้องน้องยินดีที่จะมาถ่ายไม่ใช่ฟ้องร้องพี่หลังจากนี้ไม่เอานะพี่เสียเป็นล้านนี้ก็ไม่เอานะคุณหน้าคุณตาเราก็เลยแบบว่าจับเข้ากล้องซะเลยคุณมาจากไหน
YouTube
YouTube ด้วยนี่ก็คือถ้าพี่ไม่บอกว่า YouTube เมื่อกี้ก็ไม่รู้จักหรอกใช่ไหม ไม่เป็นไรคือแค่คุ้นหน้าคุ้นตากันรู้จักกันก็แบบว่าพอแล้วอะไรเงี้ยเนาะน่ารักที่สุดเลยนะครับผมไปแล้วโดนแม่ตามแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ลำเสร็จแล้วค่ะทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าแดดร้อนได้ใจใหม่มาก
เออ
อ่า
นี่คือกลางแดดนะเปรี้ยง
กลางแดดเปรี้ยงๆให้ดูหน้าหลังลำเป็นไงบ้างคะ
เปรี้ยงๆดูดูหน้านี่หลังหลังลำเป็นไง โอ้ my god ยังเนียนกริบเหงื่อไม่เยิ้ม่
อาคือแบบสมคำร่ำลือเขาจริงๆปกป้องบางเบาไม่มันไม่เยิ้มนะคะกันน้ำด้วยอ่ะเนี่ยเมื่อเหงื่อไหลอยู่นะแต่คือหน้าคือแบบว่าไม่เยิ้มไม่มันไม่วอกเลยอะชอบโดนใจมากปกติเวลาไมเหงื่อออกใช่ไหมคะไมก็จะรู้สึกเหนียวหน้าเหนอะหนะนะแต่เนี่ยไมรู้สึกว่ามันแบบบางเบามากๆค่ะท่านผู้ชมค่ะจบภารกิจเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรา
อืม
move on กลับบ้านกันดีกว่า เอากลับมาแล้วถึงบ้านค่ะตอนนี้นะคะโหรู้สึกเพลียแดดมากๆเลยนะคะหลังจากนะคะที่ไมค์ได้ป้องกันแดดไปแล้วนะคะสิ่งต่อมาที่เราต้องป้องกันก็คือเจ้าสิวจ้าโอ้โหเนี่ยไมค์มีทั้งสิวอักเสบสิวอุดตันเลยแต่ว่าหายห่วงสบายใจได้เพราะไมค์ใช้ตัวนี้จ้านี่เลยจ้า clearnose Acne Gel Concentrate Solution Care เจลสิวสูตรเร่งด่วนแปดเท่าหายไวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยจ้ะตัวนี้นะคะเขาลดการอุดตันลดริ้วรอยนะคะทาบ่อยตามต้องการเลยเลยหรือว่าจะทาเช้าเย็นก็ได้นะคะพรุ่งนี้เช้าตื่นมายุบเลยตัวนี้นะคะเขามีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะจาก ที ทรี นะคะแล้วก็มีตัวซิงค์ด้วยใช้แล้วเนี่ยสิวในยุบแน่นอนไม่ว่าจะเป็นลดเลือนริ้วรอยนะคะรอยสิวนะคะสิวอุดตันสิวอักเสบนะคะก็คือยุบเลยนะใช้ได้ผลด้วยแล้วก็เขายังควบคุมความมันด้วยแล้วก็กระชับรูขุมขนให้ผิวเนี่ยเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น ริ้วรอยสิวเนี่ยแลดูจางลง นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวมาให้ดูเนื้อเจลของเขานะคะ นี่เนื้อเจลของเขาเป็นเนื้อเจลใสๆนะคะ ซึมไวนะคะ ไม่มีน้ำหอมนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซิลิโคนนะคะ ใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เขาไม่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์ด้วยอ่าใครนะคะที่ทาในตอนเช้านะคะ ก็คือสามารถทาได้เลยแล้วก็แต่งหน้าต่อได้เลยจ้า เอาแล้วนะคะมายก็ได้แชร์เทคนิคเคล็ดลับๆเล็กๆน้อยๆของมายไปแล้วนะคะ ว่ามายใช้อะไรบ้างในชีวิตประจำวันเนาะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวมายก็ต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะเพราะรู้สึกเพลียมากๆเลยอ่ะก่อนจะจากกันไปนะคะ อย่าลืมกด like กดแชร์กดติดตามช่องสีน้ำไว้ด้วยนะคะ และถ้าใครอยากจะซื้อนะคะ สามารถหาซื้อได้เลยที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาราคาเพียงแค่ซองละ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ประสิทธิภาพเนี่ยเกินราคามากบอกเลยไป